ได้ตรงนั้นนี่ อ๋อดีเลยนั่นน่ะ
มาได้ไง
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดนี่ดิ มันได้อยากได้เม็ดที่แล้ว ไปไปเลย มาดูบรรยากาศ ต่อตอนนี้ก็คือรอจับฉลากนะครับน้อง รอจับฉลากวัดคายวัดอุณหภูมิ ก็นี่ดูบรรยากาศ <laughs> ให้ดูบรรยากาศขอบอกครับ
โอ้ขากู
ดูบรรยากาศบ่อรอครับรอจับฉลาก รอเวลา ทีมงานไหนก็ดูกันเองนะครับ
เอาไปเลยค่ะ เอาไปเลยค่ะ
ไปไหน สี่ มันมัน
เวลาฉันยิงจะจะมองตายฉันเนี้ย
จับ ตอนนี้ก็จับฉลากเข้าไม้กันเนาะ
เออพึ่ง
ตรวจไข่อุณหภูมิ
เราไปเดินดูกันเลย ไม่เรีย
เบอร์ไหน
อ้าวไม่เห็นมีหมายเลข
แหม หมายเลขศูนย์หรือว่าหนุนดอกบอล
เก้า
โอ้เก้าหรือหก
เก้า
เก้า
ได้ได้ได้
เบอร์สองอยู่ไหนวะ
ฮะ
เบอร์สอง
เบอร์สองจักอย่าเดินหาเอาหมายก็ไม่ได้ปักเลี้ยง
เสียเบอร์สองโอ้เสียไม่ได้ปัก
หมาดูเลขเก้าให้นะเด้อ ดูเลขเก้าให้ด้วย
หาไหนหาเลขห้า
สิบห้าสิบห้า
สิบห้าเดินหาเอา สิบสี่อยู่นี่สิบห้านี่หรือเปล่ารักอ่ะ
ไม่มีหรอก
นั่นน่ะรักดำๆอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่นะที่
เออ
วันนี้รับยี่สิบห้า
อ๋อมาดูบรรยากาศนะครับบ่อต้นหนาว อยู่สีคิ้วนะครับเนาะ บ้าน อะไรบ้านห้วยบุ้งอะไร
ได้ตรงนั้นนี่ อ๋อดีเลยนั่นน่ะ
มาได้ไง
ยี่สิบ
เย็บเย็ดดีดิ มันได้อยากได้เม็ดที่แล้ว
ไม่ได้เปลี่ยนกันซ้ำ
หมายเลขสุดท้าย เหลือก็เลือก
เจ็ดเบอร์เจ็ด
เจ็ด
เบอร์เจ็ดอยู่นี่ยังไงวะ
ไม่ใช่ หมายเลขสุดท้ายเหลือเลือกนะครับ
คืออะไรนะ
สวัสดีครับ มาเจอกันที่คลิปหนึ่งนะครับในวันนี้เนาะ ก็ บ่อต้นหนาวเหมือนเดิมวันนี้มาครั้งที่สองรอบสอง ยี่สิบห้าคัน ลงปลาห้าร้อยโล ก็เดี๋ยวมารอชมตับติดตามผลงานกันเนาะ วันนี้จะมีผลงานให้ดูกันยังไหมเนาะ ก็ ฝากกดติดตามช่องเลยนะครับเนาะช่องโคตรฟรุ๊ค วันนี้เราตกลองตกมาลานดูเนาะ ทุนโคตรฟรุ๊คเนาะ นี่ทุนมาลานโคตรฟรุ๊ค ก็เดี๋ยวเตรียมของก่อนเนาะไก่เวลาเวลาจวนเนี่ย
ต้องวางเรา จับกันโล
มาเลยจ้าเอาตัวแรก เจ็บ เนี่ยปลาโลห้าไป เห็นปลาน้องพี่น้องนะ จกเอาเลย ครับ เดี๋ยวก็ได้ มาจ้าตัวสองโอ้หลุด เต็มปากเลยหลุดเว้ย นึกเที่ยวไปเข้ากันเต็มปากหลุด อ่าขาดเลยมันทันจมเลยคุณ อืม โอ้โหพี่น้องเอ้ย ตัวมัน จ้า ปาก
ปลาบินอยู่
โอ้ยจะโดดมาฟันกันเยอะ มาเลยจ้า
โอ้ยโอ้ยหามเอ้ยปลากระยะ
ที่เดียวหายแล้ว อืมยังอยู่ ยังอยู่
ตัวหรือกี่ตัว
อืม
แม่เอ้ยยืนดีเลยขี้เกียจมอง
ไหลไหล เออ แม่ง สะบัดลุด เบ็ดหลับมือกูเลย
เขาแล้ว
เดือดเดือดเลย เออ มันดิ่นสะบัดลุด เนี่ยข้าวดี
ออกมาหาแกงกินเลย
หึ
ออกไปสองปี
ปั่น หน่อย ปั่นใหญ่ๆเป็นผงลงไปอีกหน่อย โล่มัน อยู่เราไปสองกำเดี๋ยว มันเงียบ มันไม่มีเศษดวง โอ้โหหลอดไงได้วะดอกนี่ ติดติด ดอก ไม่ไปไปไปเป็นยังไง เห็นปลา เอาขอขาดเอาขอเดี๋ยวก็ได้ อืม ขอเดียวก็เดี๋ยวได้การตุ่นไปไงเว้ยทีนี้ มาสูงอยู่นี่ อืมขอเดี๋ยวก็ได้ จึ๊บ จึ๊บ เออ แม่ดีขาดอีกเนาะ
ฟังครับ
โอ้โหแป๊บหนึ่งเด้อ
ครับ ปลามันแข็งแรงดีอยู่
อย่างนี้
ไอ้รอบแรกเนี้ยที่มันลองที่เปิดกันรอบแรก
เจ็บ
มันช่ำเยอะ ที่เปิดครั้งแรกเลย
อืม หาซ้ำกับแมวเนี่ยมันกินเหยื่อมันเจ็บ หนอนตัวมัน เดี๋ยวใจเย็นลูกเดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อน
ตังจ่ายเกินไปก่อนยี่สิบบาทตังรถมาไม่พอ
อะไรยี่สิบนี่
เออยี่สิบ
นี่เด้อ ไปแล้วไปแล้วโอ้ยหลุดเอาเว้ย สุดหนึ่งสุดหนึ่ง อือ ไม่ต้องเลยผมเบียร์กู เดี๋ยวเราดูผลงานวันนี้นะครับบ่อต้นหนาวเนาะ ก็พอได้กินอยู่เนาะวันนี้เนาะ ก็ไม่รู้เท่าไรแล้วมาลุ้นกันว่าได้เท่าไร
โอ้โห
ของ มันหน่วยเนาะ มันกี่ตัววะเนี่ย โอ้ แม่มันได้ปลาดู
ไม่ได้ปลา
แม่มันได้ไม่ได้ปลา อ่าดูผลงาน วันนี้คิดวันนี้
ขายเนี่ยนะครับยี่สิบโล
ขายไปแล้วนะครับ ครับ
แล้วไม่ได้ครับ
หลังจากตกมาแป๊บแรกก็ ขากลับก็แวะกินข้าวน้ำกันเนาะ ตามภาษาของทีมงานครับประจำแบบนี้ แวะกินข้าวกินน้ำกัน
ผมกินน้ำลำไยครับ
เนี่ยแต่เนาะหลังจากเลิกตกปลากันเนี่ย
นี่เก๊กไว้เลย
นี่แหละครับโคตรฟรุ๊คครับ
ลำไยครับ
ก็